กันดีกว่า สมหญิงทำอะไร สวัสดีจ้า
สวัสดีเจ้า
เอาหย่องามๆเอาไหมอ่ะสวัสดีงามๆเอาไหม
สวัสดีเจ้า
<laughs> เฮ็ดอีหยัง
กำลังทำอาหารเช้าไง
โอ้ยบำรุงเนาะ
เป็นอาหารเช้าที่ มีไขมัน ไขมันดี มีน้ำตาลดี
อืม
มีโปรตีน มีคาร์โบไฮเดรต
อืม อืม
มีทุกสิ่งทุกอย่าง
มีสูแนว
มีเฮดซูเนลโดยที่ว่า
เฮ็ด
<coughs> ไม่ต้องเคี้ยว
อืมไม่ต้องเคี้ยว
เออกินเลย
อ้าปาก
อ้าปากแล้วก็ลงในคอเลย
หลุดลงเลยลงในข้อไหลลงเองเล่
ใช
ย
มีเฮดซูเนล
อืม มีสูแนว
แล้วก็ มีโอเมก้าสามเต็มเต็มแล้วแม่
โอเมก้าสามคืออะไรจ๊ะ
ใช่โอเมก้าสามเอ่อ น้ำมันปลาไอ้พวกเนี้ย
อืม ดีสำหรับอะไรโอเมก้าสามหัน
ใช่ มันดีสำหรับสมองไง
อืม
ดีสำหรับทุกอย่าง เบิงเด้อ
อืม ไหน
มีโอ๊ต
อืม มีโอ๊ตมันดีมาก
มันดีมากเลยอ่ะโอ้โห สุดยอดเลยอันนี้แนะนำนะทุกคนตอนเช้าสำคัญมาก
สุดยอด แนะนำอ่ะ สำคัญมาก
สำคัญจริงๆ
แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็มีไข่
ไข่ไข่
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 ไข่ไข่ไก่นี่แหละ
สองฟอง
สองฟองมันสมจริงเลย
อืม แก้วละฟองใช่ปะ
แก้วละฟอง
มีไข่ใส่
แล้วก็
มีไข่สองฟองผสมหญิงแล้วก็
ใช่ แล้วก็นมถั่วเหลือง
นมถั่วเหลือง
อย่าดูยี่ห้อนะ
อืม นมถั่วเหลืองหวานน้อย
ใช่ หวานน้อยหวานแท้เนาะ
อืม
แล้วก็เม็ดดำ
เม็ดดำคืออะไร
เม็ดดำคือนิกิล่า อันนี้ดีมากเลยสำหรับคนสำหรับคนที่อยากจะมีเพศสัมพันธ์
เพศสัมพันธ์
เพศสัมพันธ์ เพศสัมพันธ์ที่
แข็งแรง
แข็งแรงแล้วก็ อะไรนะ เออ อะไรนะ ทำให้มันสำเร็จ
อืมต้องกินอันนี้ใช่ไหม
อันนี้สุดยอด
โอเค
ใช่ เม็ดดำ แต่มันกินแรงมาก
อืมขมด้วย
แล้วก็
อืม
ใช่ แล้วก็โปรตีน
โปรต
โปรตีนีที่ไม่มีไขมัน
น อืม
แล้วก็เป็นโปรตีนของถั่วเหลือง
ของถั่วเหลือง
ใช่
อืม
แล้วก็ที่สำคัญที่สุด
อืม
ที่ทำให้ไอ้พวกเนี้ยมันครบ
มันครบ
มันครบ
อืม
แล้วก็ได้ประโยชน์ แล้วก็ได้ผลคือ
อืม ได้ผลคือ
เม็ดเชีย
เม็ดเชีย
ใช่
โอเค
เม็ดเชียมีมีบางคนก็ถามอยู่เม็ดเชียคืออะไรพี่ เม็ดเชียเป็นแบบนี้ ไม่ต้องล้างไม่ต้องทำอะไร
อืม
ได้ไหม
เวลามันผสมน้ำมันก็เหมือนคล้ายๆไอ้เม็ดเม็ดไอ้เม็ดแมงลัก
เม็ด มากเลยมากเลย ใช่แบบนี้เลย
อืมอืมสมหญิง
อือฮึ
อันนี้คืออะไรอ่ะส่วนอันนี้ส่วน
ไม่เป็นไรทำงานเยอะ <laughs> แม่บ้านไม่อยู่
<laughs> โอ้โหตั้งแต่แม่บ้านไม่อยู่นิ้วเธอเป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหม เม็ดเชียมันสำคัญมากอ่ะเพราะว่าเป็นอาหารเช้าที่มัน
อืม
ครบหมดเลย
อืมใส่แค่ช้อนเดียวเหรอ
ใส่แค่ช้อนเดียวไม่ใช่เดี๋ยวก่อนสิ
อืม
มันอยู่ในมือเมื่อกี้
อืมอืมอืม
อันนี้ใส่ แก้วและช้อน
แก้วละช้อนช้อนโต๊ะ
มันดีมาก คนที่อยากจะลดน้ำหนักนะ
อืม
แนะนำ
อืม
ทำให้ไขมันหน้าท้องหายไปเลยนะ
อืมทำไมฉันตั้งแต่กินมาพุงฉันใหญ่กว่าเดิม
ไม่ไม่เกี่ยวของเธอเป็นฮอร์โมนอันแรกเป็นฮอร์โมนอันที่สองคือ คนเธอก็ลดน้ำหนักยังไม่ได้ออกกำลังกายยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
ขนาดยังไม่ได้อดข้าวเลยอ่ะ
อืม
ลดน้ำหนักสามกิโลแล้วนะ
อืมอืม
ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เออบอกอย่างนี้ด้วยจะได้คุณผู้ชมรู้อุ้ย
อืม อะไรอย่าบอกนะเอานมเอาเอายุงใส่ด้วย
ยุงกัด
<laughs> ตบยุงแล้วก็เอายุงใส่ด้วย
จ้าโอเค อันที่สำคัญคือ รวมรวมเลย
อืม
โอเค
ปั่นให้ละเอียด
ปั่นให้ละเอียดไม่เชียร์
อืมให้ละเอียดแบบนี้นะจ๊ะโอเค
แล้วก็
มันจะได้ไหลลงคอได้
ใช่มิเกียล้อทำ
โอ๊ต
โอ๊ตเป็นละเอียด
อืม
ปั่นอย่างนี้เลยเป็นพงเลยอ่ะ
อื ม เป็นผงลุยอ่ะ
ใช่ นะ โอเค เราต้องไอ้พวกนี้ออกก่อนนะ
อืม
ของแก้วเลย เพราะว่าถ้าตอนเนี้ยอันนี้ใส่แล้วก็เอานมใส่นะ
อืม
มันติดเลยไม่ไม่มันติดกันเลยอ่ะ
อืม
ใช่ ขอแกงไก่เนาะ
นุ่นอยู่ตรงข้างหน้า
กินมองไม่เห็นขนาดใส่แว่นตา
<laughs>
สายตาไม่ค่อยดี อือฮึ
แล้วก็เทนมใส่นมลงไป ใส่นมเยอะๆใส่นมเยอะๆอืม
โอเค
อืม
เม็ดเชีย
เอาเม็ดเซียลงไป
ลงไป นี่ของฉัน แล้วก็อันนี้
โอ
โอ๊
ต
ต นี่ก็ของฉัน
ของตุ๊กตาไม่ต้องทำข้นมากนะ
ไม่ได้คนมากอ่ะ
เดี๋ยวฝืดคอ
โอเคโปรตีนถั่วเหลือง
อืมโปรตีนถั่วเหลืองหนึ่ง่ช้อน
ช้อนหนึ ง แล้วก็ โปรตีนสามกรัมกับไขมันดี
อือหือไม่อยากเห็นอันนี้เลยอ่ะที่ใส่ไข่อ่ะ
เธอนี่ยังไม่รู้เรื่องเลยจริงๆไขมันดีของ อะไรนะ
เข้าใจแต่ว่าพอรู้พอรู้ว่าจะต้องกินไข่ดิบก็ไม่โอเคถ้าทุกวันคือไม่เห็นเธอทำไงก็กินได้
ไม่ต้องพูด ไม่ได้ถาม อันนี้บังคับให้กิน
อืม
โอเค แล้วก็ ปั่นนะจ๊ะ
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ปั่นอันนั้น
ฮะ ปั่นไหนนะ
<laughs> ขนาด
ได้เลยแม่
ขนาดท่าปั่นยังเซ็กซี่เลย
อันนี้ของพี่ตุ๊กตา
ขอบคุณมากนะคะ
จ้า
สมหญิงที่รัก
อือหือ แล้วก็นี้ของฉัน
อืม อาโชว์โชว์
อันนี้ตื่นมาตื่นมาตอนเช้าปุ๊บกินเลยนะทุกคน
อืม
จริงๆตอนนี้มันกินประมาณสองเดือนแล้วใช่ป่ะสองสามเดือนแล้ว
อือฮึใช่ใช่
เวลาที่ตื่นมาก็
โอ้ยกว่าจะหิวข้าวเนาะบางทีเพราะว่าปกตินี่ มันก็แบบหิวข้าวเร็วพอกินอันนี้ตอนเช้าบางทีบ่ายสองยังไม่หิวข้าวเลย
ใช่เพราะว่าไอเนี้ยมีไฟเบอร์มีทุกอย่างมีทุกอย่างทีเดียวเลย ปกติเราก็ต้องกินผักแยกต่างหากใช่ป่ะอันนี้ก็กินแยกแยกแยกอันนี้ทีเดียวเลยอันนั้นก็ต้องเขียวนะ
อืม
ถ้าไม่เขียวเขียว
เคี้ยว เคี้ยว
เขียวชื่อเอมี่ไม่ใช่
เคี้ยว
เออ
ใส่ไข่ลงไป
ใส่ลงไป แล้วก็ ล้างมือกันเด้อ แนะนำแนะนำ
แนะนำ
โปรตีนช้อนหนึ่ง
แนะนำท่านพ่อบ้านต้องทำให้ท่านแม่ให้ให้ท่านแม่บ้าน
ใช่
ทานทุกเช้า
ดีมากอันนี้แนะนำแนะนำ
อืม
ปั่นเหมือนกันนะจ๊ะ
อาปานปาน
โอ้ดี
<laughs> ขาโดน อาปาน <laughs> คือหลาย อืม
หน้าตาอย่างนี้เลยทุกคน
เสร็จแล้วมาเรามาชนแก้
ส่วนแก้ว
ว อืม อืม คุณนาอุ้ยสุดยอดถ้ากินอาหารเช้า สุดยอดเลย อืมบำรุงบำรุง สมหญิงหน่อยสิได้มาเร็วๆอึดนะ <laughs> อืมโอเค
โอเคไปอันนี้แนะนำแนะนำดีมากเลยเป็นอาหารเช้าที่ดีมากนะ
อืม
กินเลยเดือนหนึ่ง
อืม
มันก็ไม่แพงด้วยนะ
อือหือ
ไอ้พวกนี้ซื้อมาน่าจะประมาณเอ่อหนึ่งพันบาท
อืมแต่กินได้หลายวัน
แต่ว่ากินได้ประมาณเดือนนะ
อืม
ใช่ เจอกันเด้อ